สวัสดีครับ คลิปนี้ เอาแคมรี่ รถเก๋งคู่เอมาป่ายางครับ โอ้โห นึกว่าไปเหยียบตะปูมาครับ ที่ไหนได้ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับไป มันแบบว่าน่าจะลงหลุมครับกระแทกแรงครับ เดี๋ยวพาไปดู อยู่ร้านทวีการยางครับ ล้อแม็กบุบครับ ตัวนู้น เอ้ยตัวนี้แหละนี่ตัวนี้แหละ เดี๋ยวให้ดู นี่ โอ้โห น่าจะ ลงหลุมแรงเนี่ย ไม่รู้ว่าซ่อมได้หรือเปล่าเนี่ย ซ่อมได้ไหมน่าจะได้เนาะ
ไม่ได้
ขนาดเนี้ย
ลองหมุนต้องเดียวเลย
ตัวนี้เป็นแม็กแท้ นี่ที่ยางรั่วครับเพราะตัวนี้เลย กระแทกแรงนะเนี่ย เพราะว่าแม็กแท้มันทนอยู่แล้วอ่ะ ปุบเฉยเลยดีที่มียางอะไหล่ครับเป็นแม็กเหมือนกันเลย ก็เลยเดี๋ยว ถอดเอายางตัวนี้ไปใส่ล้อแม็กตัวนู้นครับ อันนี้ก็เก็บไว้เป็นยางอะไหล่เลย โอเค มาเจตตี้ อันนู้นเบนซ์ครับ อู้ ขี่มอเตอร์ไซค์ถีบรถเก๋งอ่ะ ว้าจังวะจังวะ โอ้ไม่ธรรมดาไหม อันนี้ก็นิ่งหน่องวันนี้ ไม่ทำงานครับบอกว่า ขอกลับบ้านครับหยุดงาน1 วันครับไม่สบายครับเมื่อวาน พาไปกรุงเทพมา ไม่ได้นอนครับ สงสัยจะกลับบ้าน ไปจอยครับ <laughs> นะ กลับบ้านไปจอยป่ะ
ใกล้เคียง
นะ ใกล้เคียง
พักผ่อนครับ
เอ้าติดเครื่องไว้นี่หว่า โอ้เดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะ
ก็แม็ก
ไอ้ที่มันนุ่งนะ ใส่เลย
เอายางใส่คืนเลยนะ
ครับใส่คืนเลยเดี๋ยว ค่อยไปให้ร้านแม็กก็ถอดเองถ้าไปซ่อมอ่ะ ครับ ลุงเช็คลมให้ผมยังนี่ ฮะ เติมไนโตรเจนเด้อ ฮะ
ร่มเท่าไหร่35ว่ะหรือ32
ปกติเขาเติมเท่าไหร่
แล้วก็เติมมันมีอยู่32กับ33ครับ
เติมไฮโดรเจนมันดียังไง
ดีอย่าง
ฮะ
มันวิ่งทางไกลนะพี่ผมว่าสู้แบบลมธรรมดาเราไม่ได้แล้วลมธรรมดาเราไปเติมที่ไหนก็ได้แต่เติมบ้านนอกบ้านนาเราก็มีแต่ว่า
เหรอ อ๋อ
ไฮโดรเจนมันจะเติมแต่ในเมืองนะพี่เกิดยางเรารั่วแถวบ้านนอกบ้านนาเราเติมธรรมดาดีกว่า
ครับ อันนี้เติมอะไรให้
ธรรมดาครับ
ธรรมดา
ตัวนี้ดีกว่า
อ๋ อ
เราเกิดยางเรารั่ว ตามหมู่บ้านนี้มันก็เติมง่าย
ครับ อุ้ยมดโอ้โห มายังไงวะเนี่ย โอ้ยเนาะ
โอ้ยมุดเยอะนะครับนี่แดงไฟเยอะ
หมดนี่ ไม่อยู่ในปูนแล้วก็ยังมีมดอีกโอ้
ไม่ธรรมดา
โอ
ข้าไม่รู้กี่ครั้งอ่ะ
้ นี่
ผมพยายามอยู่ที่ทำ
โอ้
ไม่อยู่ข้างใน
เท่าไหร่ลมเหลือเท่าไหร่
ผมเติมมัน30ครับเดี๋ยวผมเพิ่มไป32 ครับมันจะได้แข็งจะได้วิ่งดีๆหน่อย
30 อ๋อ นี่
ครับถ้ายางมันอ่อนไปหน่อยมันวิ่งไม่ค่อยออกกินน้ำมัน
ครับ อันนี้เท่าไหร่
ตัวนี้30ครับ
30ใส่32
ครับ นี่ครับ32
โอเค
ครับ
แสดงว่า30หมดเลยด้วยนะ
ครับมันอ่อนไปนะครับ มันนิ่มไป
รถผู้หญิงเขาขับเขาไม่ค่อยดูแลหรอก
ครับ
ขับอย่างเดียว
ที่ครับ
ลมอ่อนไม่อ่อนไม่รู้
ครับ
ขึ้นรถได้สตาร์ท
ครับ
ไป
ถ้ามันอ่อนเกินไปมันวิ่งไม่ออกกินน้ำมัน
ใช่ครับ
ครับ นี่ก็30
30เหมือนกัน
ครับเดี๋ยวผมเอาเพิ่มให้ โอเค33ล้อหลัง เผื่อมี ค้านั่งอะไรนั่งใน
ครับ
ข้างหลังครับเดี๋ยวผมจะบอกให้เด็กเติม32นะ
ครับ อันนี้อะไรอันที่บุบบ่
ใช่ครับ
เติมลมให้ด้วยนะ
เติมอันนี้เติมอะไรแล้ว
ตอนนี้ล้อแม็กที่บุบเดี๋ยวเอาไปไว้ข้างหลังครับ โอ้ดีเดี๋ยวเขามีล้อแม็กมาให้ไว้ยาง อะไรเขาก็ยังมีแม็กมาให้ แจ๋วเลยอ่ะ สมกับราคาเป็นล้านยิงรถคันนี้ ตอนเขาซื้อนะเป็นล้านแต่เราซื้อมือสองไม่ถึงครับ <laughs> พอเราซื้อมือสองมาครับ ดีลืมใส่นั่นหรือเปล่า นั่นน่ะ
ของอันนี้ก็ตกมานี่ครับ
ฮะ
เก็บขึ้นให้หน่อยมือผมเปื้อน
อ่ะ เดี๋ยวโอเค อ่ะ เดี๋ยวไป ติดเลย ได้ไหม ติดตัวไหนอ่ะ เออได้แล้วได้แล้ว อ่ะปิดเลย ยกไปไว้ข้างนอก เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยครับ แล้วเราไปจ่ายตังค์กับเจ๊ก่อนอยู่ข้างในนู่นแหละ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม นี่เจ๊คนสวยเนี่ย
มีของเปลี่ยน แล้วก็ผมร้อน